เสี่ยงยุบพรรค นิพิฏฐ์ตกใจ สมศักดิ์ ยอมรับเจ้าของผับฉาวบริจาคให้พรรคพลังประชารัฐ 3 ล้านบาท จากที่นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงการตรวจสอบนายชัยณัฐ กรไชยนันท์ ซึ่งมีชื่อบริจาคเงินให้พรรคพลังประชารัฐจำนวน 3 ล้านบาท เมื่อปี 2564 ว่าได้มีการตรวจสอบแล้วว่าเป็นเรื่องจริง ล่าสุด นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ แกนนำพรรคสร้างอนาคตไทย โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงเรื่องดังกล่าวระบุว่า แปลงสัญชาติแล้วบริจาคเงินให้พรรคการเมือง สมศักดิ์ เทพสุทิน ยอมรับว่านายชัยณัฐเจ้าของผับดังย่านยานาวา ที่มีคนจีน100กว่าคนเข้าไปมั่วสุมยาเสพติด บริจาคเงินให้พรรคพลังประชารัฐ 3 ล้านบาท ที่เป็นข่าวใหญ่ในขณะนี้ นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รับว่าเจ้าของผับบริจาคเงินให้พรรคพลังประชารัฐ 3 ล้านบาทเป็นเรื่องจริง ผมตกใจเพราะ 1. นายชัยณัฐเป็นคนสัญชาติจีน ทราบตามข่าวต่อมาว่าได้ขอแปลงสัญชาติจนได้สัญชาติไทย และน่าจะได้สัญชาติไทยตามพรบสัญชาติ ม.12 2. ปัญหามีต่อไปว่า ขณะบริจาคนายชัยณัฐสละสัญชาติจีนแล้วหรือยัง เพราะตามพรบ เพราะหากยังถือสองสัญชาติแล้วมาบริจาคเงินให้พรรคการเมือง สุ่มเสี่ยงต่อการเลี่ยงกฎหมาย พรรคการเมืองที่รับบริจาคจะมีความผิดตาม ม.47 อันอาจนำไปสู่การยุบพรรคได้ตาม ม.92 3. ต้องดูว่าผับของนายชัยณัฐจัดตั้งเป็นนิติบุคคลชื่ออะไร มีใครถือหุ้น สัดส่วนเป็นเช่นไร มีนอมินีถือหุ้นแทนต่างด้าวหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้นต้องดูลึกไปอีกว่าเงิน 3 ล้านของนายชัยณัฐเป็นเงินส่วนตัว หรือเงินที่ถอนมาจากนิติบุคคลที่มีนอมินีเป็นผู้ถือหุ้น เพราะถ้าเป็นเช่นนั้น นิติบุคคลที่เปิดผับก็ถือว่าเป็นนิติบุคคลต่างด้าวนั่นเอง บริจาคเงินก็ผิดตาม ม.47 ยุบพรรคได้ 4. พฤติกรรมของนายชัยณัฐเข้าข่ายถูกเพิกถอนสัญชาติตาม ม.19 แล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อโดยพรรคพลังประชารัฐต้องตอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้อนุญาตให้แปลงสัญชาติต้องตอบ สุดท้ายกกต.ก็ต้องตอบ แต่ที่เอ่ยนามมาทั้งหมด เราจะเชื่อถือใครได้บ้าง เมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นกับพรรคพลังประชารัฐ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ AroundThailand.